พอไปเจอ พี่จ่าก็ ปึ๊บ
นี่ปิด สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว biker และท่านผู้ชมทุกท่านได้เลยกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Bas SixTyNine นะครับ ช่องเดิมเหมือนเดิม วันนี้อยู่กับโปรเจกต์ใหม่นะครับผมเป็น ตัวเซอร์โวนะครับผม เซอร์โวท่อมีทุกรุ่นนะครับผมทำได้ทุกรุ่นนี่ ตัวนี้จะเป็นตัวเซอร์โว อันนี้ก็จะเป็น กล่องควบคุมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว ประกับ เดี๋ยวให้ดูประกับ เดี๋ยวจะไปดูถ่ายให้ดูที่รถ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนว่ามันทำงานยังไง
กล่อง control
เดี๋ยว นี่ผู้ผลิตกล่อง control
กล่อง control งานสร้าง งานมั่ว
ช่างสรรคนเดิม
การใช้งาน
เดี๋ยว test ใช้งานให้ดูนี่คอยดูนะ นี่กดเปิด
เปิดปุ๊บ เสียงออกเต็ม โล่งๆ
นี่ อันนี้กดปิดนะ
ปิด
เปิด นี่ เปิดแช่ครึ่งหนึ่ง
เปิดครึ่งนึง พอไปเจอ พี่จ่าก็ ปึ๊บ
นี่ ปิด เดี๋ยวไปดูให้ดู
ยังไงก็ไม่เกิน
ใช่ ยังไงก็ไม่เกิน 95 แน่นอน เดี๋ยวไป test ให้ดูนะครับกับรถ
แต่มันน่าจะมีขายที่เขาทำใส่รถยนต์มาแล้วแหละ
มี ใช่
แต่
ของเราใส่มอไซค์
อันนั้นมันจะเป็นมอเตอร์มันจะเป็นมอเตอร์กระจกปัดน้ำฝนเนาะ
ของเรามันโดยเฉพาะ
แล้วมันไม่กันน้ำชุด control มันอยู่ในรถเนี่ยมันไม่กันน้ำไง
ใช่
บางคันมันก็เป็นต่อตรงไง บางคันก็จะมีรีโมทใช่ไหมล่ะแต่มันไม่กันน้ำไง
ใช่ใช่
โอเคไปดูที่รถ
เดี๋ยวไปดูคันที่รถดีกว่า เดี๋ยวไปทดสอบเสียงให้ฟังว่าเสียงมันเป็นยังไง นี่เลย เจ้าเก่าคันเดิม รถผมเอง ยังไม่ได้ทำรีวิวลงเลยนะ ไม่รีวิวรถเจ้าของเลย รถไม่ได้แต่งอะไรมากมาย เอ้า ใครปิดเบาะล่ะ เนี่ยต้องเปิดดูก่อน ชึบ อันนี้ก็จะเป็นเซตใต้เบาะ
เรียบร้อย
นี่เราก็จะ
กล่อง control
มีกล่อง control แล้วก็จะต่อเข้าขั้วแบต อันนี้ต่อเข้าผ่านฟิวส์
ต่อผ่านฟิว
เวลาเราไม่เปิดกุญแจอย่างเงี้ย ใครมากดเล่นอย่างเงี้ย มากดสวิตช์เราเล่น มันก็ไม่ติด กดไม่ได้ แต่ถ้าพอเราเปิดกุญแจปุ๊บ เราก็กดได้ เอ้าอันนี้มันแต่ <laughs> มือโดนแต่
จะเต้ทำไมแล้ว
นี่ไงเปิดปิดอันนี้กดเปิดอันนี้ปิด เปิดปิด เดี๋ยวให้ฟังเสียง เปิดแล้วปิดอยู่ปะเดี๋ยวนะ เอาพี่มาเปิด เอาพี่สั่นสตาร์ทเอา อันนี้เสียงตอนเปิดนะ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลเสียงตอนเปิดหน่อย ทีนี้ลองตอนปิดนี่อันนี้ปิดแล้ว เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ
เบากว่าท่อเดิม
ใช่เบากว่าท่อเดิม เบาเจี๊ยบท่อทรง SC โอเค ใครอยู่โคราชนะผมสนใจอยากมาทำ ท่อเซอร์โบเงียบๆเอาไว้หลบจ่ายอย่างนี้นะครับผม ก็ ทักมาได้นะครับผมเดี๋ยว ขึ้นรูปเฟซให้ดูนะครับเฟซช่าง นี่ อันนี้เฟซช่างนะครับผมแล้วก็ราคาตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นตอนนี้เหลือแค่ชุดเดียวนะครับผมสองกี่นิ้วนะ2 นิ้ว
2 นิ้ว
สำหรับ พวก CBR 500 Ninja
R3
R3 อะไรพวกนี้ก็เข้ามาทำได้
ที่เดินคอเดินสลิปออน2 นิ้ว
ใช่เดิน slip-on 2 นิ้วเอาเข้ามาทำได้นะครับผม ก็นี่
ตะโกน650มันจะเล่นเป็น 2.5
ถ้า ตำรวจเดินมามองนี่ไม่เห็นแน่นอนเพราะเขาไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราแอบไว้นะครับผมนี่
อย่าไปบวกเขาก็พอ
เราแอบไว้ตรงนี้นี่ ตัวมอเตอร์เราแอบไว้ตรงนี้ ข้างล่างนี้เห็นไหมน็อตหัวน็อตมันบังอยู่ ตำรวจเดินมามองไงก็ไม่เห็น นี่ ใครอยู่โคราชนะครับผม หรืออยู่ที่อื่นอยากสั่งก็ได้ถ้าอยู่โคราชก็เข้ามาทำได้มีช่าง ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยตอนนี้ก็ถ้าเข้ามาทำก็2 นิ้วก็จะอยู่ราคา 2,000 บาท
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจัดชุด
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจัดชุดอะไรนะ
เซอร์โว พร้อม สวิตช์
ชุดเซอร์โวพร้อมสวิตช์
พร้อม กล่อง control
พร้อมกล่อง control พร้อมประกับ
ใช่
ตัวนี้ไปด้วย
ครบเซต
ครบเซต
ไปถึงเชื่อมอย่างเดียว
ไปถึงก็เดี๋ยวต่อวงจรไปให้ไปถึงก็ไปใส่แบตอย่างเดียว
ใช่
เสียบแบตไล่สายเดินสายเอง
ก็ต่อแค่บวกลบ
ต่อแบตบวกลบ
แล้วก็ให้ร้านท่อไอเสียเชื่อม
ร้านท่อเชื่อม
ตำแหน่งที่จะใส่
เข้ามาหาเราก็
จบเลย
2,000 เบ็ดเสร็จจบๆเลย ทำให้ครบ ราคาโปรโมชั่น เหลือนี่แหละชุดสุดท้ายเนี่ย นี่แหละที่เปิดปิดที่ดูนี่แหละไอตัวนี้แหละ
ถอดปลั๊กได้
อ้าวถอดแล้วเหรอ
อ๋อ
<laughs> เสียบก่อน
อ๋อ
นี่ กดเปิดปิด เอาไม่ติด จะเสียบแน่นๆสิ นี่ เหลือชุดสุดท้ายแล้ว ถ้าใครจะเข้ามาทำก็ทักมาถามก่อนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวจะสั่ง
ณเวลานี้คือชุดสุดท้ายแต่ว่าของยังไม่มา
ใช่ของยังไม่มากำลังสั่งอยู่
ถ้า อยากได้ก็ผลิตได้เรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้
ใช่มีมาเรื่อยๆ
ชุดที่ สั่งมาที่เอามาประกอบ ขายดีหมดเป็นที่เรียบร้อย
ใช่เหลือแค่นี้แหละ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูมี650อีกคันหนึ่ง กำลัง เอาเข้ามาทำนั่นแหละแต่วันนี้ฝนตกดูบรรยากาศ ฝนตกเลยไม่ได้เอาไปทำ โอเคฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันฝากกดไลค์กดซับด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า บุยบุย